น้อมกราบ ท่าน สมณะ น้อมกราบขอนอบน้อมกราบท่านพ่อครูสมณะ ทุกรูปท่านอาจารย์หมอเขียวที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยความเคารพอย่างสูงเจริญธรรมสำนึกดีครูรู้จิตอาสาหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะชื่อณัชวรรณ ศรีเพชรส่องแสง เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตร7 ปี แพทย์แผนไทย หลักสูตร6 เดือน ก็ จะมาส่งกันบ้านค่ะ ก็ จะคุยว่า มีดาวดอยกินกับเขาแล้วต้นหนึ่งนะ ก็เล็มมากินหน่อยนึงก็ยังไม่กล้ากินเยอะเพราะเดี๋ยวกลัวมันตาย ก็แต่ที่ขอพันธุ์มาเพิ่มนี่ก็ยังเพาะอยู่ก็ยังไม่งอกออกมาให้เห็น แล้วเราก็ได้ตัดกิ่งที่ต้นนั้นอ่ะเอาไปชำที่อีกที่หนึ่งปรากฏว่ามันเหี่ยวแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหมแล้วก็ มันดอกของมันเนี่ย ก็ได้เห็นแล้วดอก มันเป็นยังไงก็มันแห้งพอดอกมันแห้งแล้วเราก็เอามือไปจับมันก็ดีดใส่มือเลยดีดอยู่เลยแล้วเราก็เอามาเขี่ยเขี่ย เขี่ยเขี่ยลงดินเพื่อให้มันงอกต่อไปอะค่ะ อ่ะส่งแค่นี้ก่อนละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอดีไม่ว่างพอดีเลย ค่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเป็นคุณยายหรือคุณย่าคะ
เป็นอาม่า
อ๋ออาม่าค่ะ
เป็นย่าค่ะเป็นย่า
คุณย่าใช่ไหมคะ
ที่หลานกวน
<laughs> ค่ะ
แป๊บนึงว่าจะส่งอีกไม่เป็นไรค่ะส่งเรื่องนี้เรื่องเดียวพอ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
นี่เป็น โรงเรียนของเรามีความพิเศษอย่างนี้นะคะตอนนี้ออนไลน์ใช่ไหมคะอยู่บ้านก็เรียนได้ เลี้ยงหลานอยู่ก็เรียนได้นะคะก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับกิจกรรมการงานที่เราทำอยู่นะคะเป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับการบ้านนะคะเรามาเล่าสู่กันฟังนี่ก็เป็นเรื่องของการพึ่งตนนะคะค่ะอนุโมทนากับอาณัชวันค่ะที่สามารถพึ่งตนได้อีกหนึ่งเรื่องแล้วนะคะ ค่ะต่อไปเชิญอาสุภักค่ะ ต่อด้วยอาไก่สุภารัตน์แล้วก็พี่แอ๋วแก้วมั่นศีลนะคะ